วันสุดท้ายของเทอม นักเรียนหายไปเกือบทั้งโรงเรียน เหลือแค่พวกเราสามคน แต่โรงเรียนกลับเงียบผิดปกติ เสียงลมผ่านหูยังน่ากลัวกว่าปกติ มองเข้ามาในห้องพยาบาล ครูนอนนิ่ง ผิวซีดเขียว แล้วเธอก็พึมพำเรียกชื่อของฉัน
มิโกะ
มิโกะ พักจับแขนฉันแน่น จะพาหนี แต่นามิกลับกระซิบว่า หรือเราควรถามครูดู ฉันถามครู ครูพึมพำกลับมาว่า เธอคือกุญแจของโครงการทดลอง ฉันเปิดแฟ้มดู ในนั้นคือรูปฉันเอง พร้อมข้อความว่า เซต้าศูนย์หนึ่ง ตัวทดลองที่รอดคนเดียว ทันใดนั้น ข้อมูลทุกอย่างทะลักเข้ามาในหัวฉัน เส้นทางลับ ห้องใต้ดิน เสียงในหัวเรียกฉันว่า เซต้าศูนย์หนึ่ง ฉันพาทุกคนมาที่ห้องเรียนร้าง ทางลับโผล่ขึ้นตรงหน้า ในห้องใต้ดินมีตู้ทดลองเรียงกัน และในตู้สุดท้ายคือฉันอีกคนที่ยังไม่ลืมตา เอ ไอ ตื่นขึ้น มันเรียกฉันว่า ผู้ควบคุมระบบหลัก เพื่อนเริ่มมองฉันไม่เหมือนเดิม เอ ไอ ให้ฉันเลือกระหว่าง ล้างทุกอย่างที่ติดเชื้อ หรือควบคุมมนุษย์ทั้งหมด ฉันกดล้าง นามิหายไป พักยื่นมือมาก่อนร่างเขาก็กลายเป็นฝุ่นต่อหน้าฉัน ฉันรอด แต่ไม่เหลือใครอีกเลย คุณจะเลือกช่วยโลก หรือช่วยคนที่คุณรัก